มื้อนี้เราสิมาขอขอบใจเนาะขอขอบใจเด้อสำหรับ เอฟ ซี เนาะที่ส่งปึ้มแล้วก็ไม้บรรทัดมาให้เด้ออันนี้จะเป็นปึ้มเนาะที่ เอฟ ซี อ่าส่งมาให้เฮาเนาะความจริงปึ้มทั้งหมดเนี่ยก็บ่แม่นของอาจารย์พุทธกับอาจารย์คิที่ดอกเนาะหรือว่าบ่แม่นของมายาเนี่ยดอกเนาะแต่เป็นของนักเรียนเนาะและเฮาก็หวังว่าโรงเรียนของเฮาหรือว่าศูนย์ของเฮานี่เนาะจะเปิดในไวๆนี้เนาะจะมีมีภาษาอย่างไรอาจารย์คิที่
ภาษาอังกฤษกับภาษาจีน
อืมภาษาอังกฤษกับภาษาจีน ภาษาอังกฤษนี่มันเพื่อสอน Hi baby ให้แล้ว ภาษาอังกฤษก็หลักๆ ก็จะเป็นเฮาสองคนเนาะที่สอนภาษาอังกฤษอ่าส่วนหลายอาจารย์คิที่ก็จะช่วยทางด้านการออกเสียงนั่นบ่
อืม
อืมการออกเสียงภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน แม่นบ่
<laughs> บ่ได้
จะสอนภาษาจีนบ่นี่หาว
บ่ได้บ่ฮู้
ภาษาจีน
จีน
<laughs> อ่าก็ขอขอบใจเนาะสำหรับของขวัญเนาะที่ส่งให้เด้อและก็สำหรับไผที่ฮักฮักฮักมีเงื่อนไขเนาะอย่างนี้ที่เนาะ
อืม
หากมีเงื่อนไขอยากส่งปึ้มบ่เป็นบิ๊กเป็นสอบเป็นไม้บรรทัดเป็น
อืม
เป็นยางลึบเนาะอันใดก็ได้เนาะอุปกรณ์การเรียน
อืม
สามารถอ่าทักหาทางพวกเขาได้ทางทางเพจเนาะทาง Messenger เนาะและก็สำหรับไผที่แบบเอ่อบ่มีเงื่อนไขนี่เนี่ยอยากอยากช่วยเฮาเนาะอย่างที่เนาะก็ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อันนี้ก็เป็นการช่วยอย่างหนึ่งเลยอย่างที่เนาะต้องขอขอบใจ เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะมาฮอตที่ติดตามช่องทาง Phout Phao Phuan มาตลอดที่เอ่อคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วันนี้ซะอันนี้ก็เป็นการช่วยอีกยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งเนาะบ่จำเป็นจะต้องมีแบบเงินคำกำแก้วมามอบมาอันใดดอกเนาะเฮาก็ภูมิใจอยู่แล้วเนาะ
อืม
ที่มีคนเบิ่งคนชมมีเอ่อคอมเมนต์เนาะมี เอฟ ซี ทางฝั่งลาว แล้วก็ทางฝั่งไทยแล้วก็ทางอะไรหลายๆ หลายๆอะไรหลายๆ เอฟ ซี ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศวันนี้ซะง่ายๆ <laughs> หลายๆ เอฟ ซี วันนี้เออก็ขอขอบใจเนาะก็ถ้าหากมีเงื่อนไขแท้ๆก็สามารถทักหาพวกเราได้เนาะ
ขอบใจ
อ่าขอบใจเด้อมายาเด้อติดตามมายาตลอดเด้อนะได้ยิน เอฟ ซี ว่าเอ่อคันโทษอาจารย์พุทธเฮ็ดเพจนี่คือจิว่าบ่ติดตามแล้วคือจิ unfollow ละเพิ่นว่าเนาะจิติดตามแต่อาจารย์เคที่กับมายานี่เราย่าเพิ่นว่าอื้อไปว่านั้นเฮาก็รักเสียใจได้เนาะ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี เด้อขอบใจหลายๆเนาะขอบใจหลายๆอ่าขอบใจเด้อ